อย่างนี้ละงัวไข่กี่ครับหนึ่งหมื่นสองตัวนี้เนาะตัวนั้นแปดพันตัวน้ำเหล่านั่นแปดพันแปดแปดพันเราหางัวกี่มาให้เนี่ย <laughs> สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่ตลาดนัดวัวบ้านดอนชีสามแยกนานวลเหมือนเดิมนะครับผม ก็เป็น วันพฤหัสเนาะมีเนาะก็เดี๋ยวพาเบิงวัวครับ การซื้อขายวัวครับบรรยากาศแล้วก็จะเปิดราคา บางตัวให้เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้อากาศก็ หนาวเหมือนเดิม หน้าแรงแต่หนาวนะครับ ตลาดก็เงียบ พอสมควรนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวไปดู ด่านในกันเลยว่า เป็นไงเดี๋ยวเปิดราคาให้ครับผมไป เดี๋ยวมันรู้งานเนาะนี่ครับ
จ้ายืนงามยืนงาม
สองหมื่นแปดเนาะครับตัวนี้
จ้าสองหมื่นแปดต่อได้จ้ะ
ต่อรองได้ครับสูง
ส่งฟรีสามสิบโล
สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้บ่มันสูงเท่าไหร่เนาะผู้ประมาณ ประมาณประมาณร้อยสี่สิบจ้ะ
ร้อยสี่สิบเป็นอายุสักปีครับ
จ้ะ อายุประมาณสิบเก้าเดือนยี่สิบเดือนจ้ะกินพันน้ำนมพันโลนอยู่
บ่
จ้ะพันพันโลน
โอ้จะสูงนะครับพี่น้อง
ความสมจ้ะจ้ะความสม
ร้อยสี่สิบกว่าอาจจะย่างไปอยู่ไกลเมืองโตสูงเลยครับเบิ่งเด้อพี่น้องไทยเบิ่งเด้อ
จ้ะ อืมเนี่ยจ้ะ
ครับผม
อันนี้สูงร้อยสี่สิบห้า
เออที่ละครับ
ประมาณเกือบร้อยสี่สิบกันมาถึงก็เกือบ
อืม
เพราะว่านี่สูงร้อยสี่สิบห้า
ยังมันผสมเนาะ
จ้ะวันผสมจ้ะ
อายุยังมันหอนบ่
จ้ะสิบเก้าเดือนยี่สิบเดือนนี่จ้ะ
โอ้นี่ครับไอ้
จ้ะ
งามนี่ครับงาม
จ้ะเอิ้นกระตือถือสองหมื่นแปดพันหนึ่ง
สองหมื่นแปดพันต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อได้ จ้ะส่งฟรีสามสิบกิโล
ส่งฟรีสามสิบกิโลนะครับ
จ้ะ จ้ะ
เบอร์โทรกันในหอดคู่คือเราเนาะครับเนาะ
จ้ะในหอยผู้คือเก่าจ้ะ
เบอร์เดิมนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้เด้อ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าแปดสี่
เก้าแปดสี่
สองแปดแปดหก
สองแปดแปดหกเนาะครับเนาะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
เดี๋ยวไปถ่ายเบื้องนั้นครับพี่น้ำ มันเหมือนเหมือนมันรู้งานเนาะ
จ้าจ้าหู้จ้าหู้
หันเอา
ยืนงามหู้หู้ พันน้ำนมบ่ทันโลนอยู่จ้ะงวด
<laughs> งามนะครับเดี๋ยวเบื้องดัน
งวดสิบเก้าเดือน
เบื้องดัน เดี๋ยวเบื้องดันล่างมันนะ
ประกันตำนี้ทุกถอนรับประกัน
นี่ครับ
ส่งส่งส่งสูตรบ่มีจ้ะ
ตรงนี้เบื้อง
รับประกัน
นี่ครับเบื้องดันล่างกลมมาดดีดปากไว้ <laughs> นี่นะครับ
<laughs> จ้าจ้า
งามงามนะครับงัว
จ้างามยืนงามแข้งขาดีจ้ะ
อ่าสิบเก้าเดือนเนาะ งัวสิบเก้าเดือนนะครับยังมันยังมันครบขวบสองปีเนาะ
จ้ะ จ้ะ
นี่นะครับเด้อใครสนใจก็โทรมาได้นะครับ
จ้าจ้า
หรือเขาเบิ่งได้ครับอยู่ตลาดนัดทั่วบ้านดอนจี้สามแยกนานวลนะครับเข้ามาเลยครับสองหมื่นแปดต่อรองได้นะครับผม ของในหอยปูนะครับเนาะหรือใครสนใจงัวถูกก็ เรามีงัว โตหันต้นหนึ่งเท่าไหร่ก่อนไม่ค่อยเบิ่งนะ
หืม
ขายไปเลยเหรอ
ขายและจ้ะทั้งสองตัวนั่นขายและจ้ะ
อ๋อตัวนี้ขายขายอะไรไม่ได้ก่อนนี่ไปแล้วเนี่ย
จ้ะ ตัวนี้อันโคนโคนนั่นสองพันไอ้สองหมื่นพันจ้ะตัวนี้ก็บักแดงพุ่น
บอกว่าจะเขาบอกว่างัวรอบไม่งัวถูกถูกไง
อ๋อ
ก็จริงหัวตัวหางัวถูกเห็นน้ำไหนน้ำกับมี
จ้าจ้าจ้า
เนี่ยงัวมาถึงมือแล้วหาให้ได้แล้ววะ
จ้าคู่โคนนั่นสองหมื่นพันจ้ะ
เนี่ย เขาเห็นว่าเราหางัวถือได้เด้ แต่ว่าเราหาไปสนใจกับ
<laughs>
ติดต่อเราได้เพราะว่าเราหางัวราคาบ่แพงให้ได้นะครับเนาะ
ค่ะ พวกนี้ขายเพิ่นแค่สองหมื่นพัน
เนี่ย สองตัวได้สองหมื่นเท่านั้นเนาะตกตัวละบ่กี่บาทเองนะครับ ตัวไหนนะครับเนาะ
จ้ะ หัวเนื้อไปใส่งาน
อ๋อตัวนี้สามหมื่นสี่เนาะ
ยกมึงหลอดนมมึงรับไปเบิด
สามหมื่นนี้นะครับของ ไอ้หอยเขียวถุงสี ราคาสามหมื่นสี่
ว่ามันได้ถึงสี
หนักของไอ้เขียว สามหมื่นสี่ มันกินยางนมมันเล่นคักแต่จังนี่ไหน ไหนไม่มาตัวนี้ใหญ่
ก็ไม้ก็ลงของว่า
อืม อารมณ์ว่าเนาะของในหอยเขียวถุงสีสามหมื่นสี่ต่อรองได้
กันขา ถอนเบิด
ประกันคือเก่าของไอ้เขียวนี่ละ
ขาจังเบิด
<laughs> เอามาโตบ่นี่
นี่ก็แม่ลูกมันลูก
คนบ่อืม สามหมื่นสี่คนเนียนงามอ้วนดีขนาดเนาะ
จับได้ไปเลยเบิด
อืม
จับได้หอนนมนมมันมีจริง
ชมเลยบ่นี่
งามเบิดบ่ มันขึ้นเห็นบ่
อืม
เดี๋ยวของคุณบ่สม
บ่
มันสิขายเราก็เลยบ่สม
โอ้ สามหมื่นสี่เนาะ
เออคุณตะเลี้ยงงัวแม่นี่อ้างเงินมันงัวของเขินนะ
สูงร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับสามหมื่นสี่นะครับตัวนี้นะครับของไอ้เขียวเนาะ
เครื่องดำดีจ้ะทำเครื่องพา
อืม กับตัวใดทองตัวใดทุนบ่
อันนี้บักเถิดมันก็แม่มัน
กับกับแม่แม่ค้าเนาะโอ้ตัวเก่าบ่ดิ
แม่นเอามาเพราะว่าฮุกเอามา
ว่าตัว
เขาถามเวลาทหารนั่น
โอ้หาหมื่นหายเนาะไอ้ตัวเดียว ทู่นั่นนะ เออตัวเก่าที่เราเคยมาเนาะหาหมื่นห้าจำได้อยู่เด้ แม่ลูกนะครับตัวนี้ หาหมื่นห้าเออมาละเออนึง ตีมันแห้งจ้ะมันดีด้วย นะครับแม่ลูกตัวนี้นะครับ ห้าหมื่นห้านะครับ ครับห้าหมื่นห้านะครับคู่แม่ลูกครับลูกดีลูกมันนะครับเนาะ ห้าเดือนนี่แหละหกเดือนนี่แหละแล้ววะ ครับตัวนี้ แม่ของมันนะครับ นะครับ ตัวนี้สามหมื่นสี่เนาะนี่สามหมื่นสี่ นี่สามหมื่นสี่ครับของไอ้เขียวเดี๋ยวผมลงเบอร์โทรให้นะครับเนาะ นี่ผสมลูกช็อกโกแลตนะครับ ป๊าบบูบาวเป็นรอดแต่วะ นี่ครับผสมลูกช็อกโกแลต สามตัวได้ดิว่าเป็นสองตัวได้แม่ลูก
เดี๋ยวมันยังงามที่ไหน
งามแม่นะครับ
ไม่เหนียวต้องช็อกโกแลต
ผสมเรียบร้อยครับตัวนั้นกับผสมซ้ำสามตัวเลยนะ ตามเหมือนแล้ววานะ ครับ งามงามแม่ให้ลูกงามนะครับขาวจุนพูนเลยนะครับผม ห้าหมื่นห้านะครับเด้อ นี่ครับ ห้าหมื่นห้านะครับคูนี่เด้อ งามเลย แม่สีขาวลูกแดงเนืองคืนครับแม่ก็ผสมแล้วในท้องนะครับผสม ช็อกโกแลตนะครับมีใบ หลอดนะครับ รับรองเรียบร้อยนะครับ ห้าหมื่นห้านะพี่น้อง ไปสามหมื่นสี่ เอาลอกได้นะครับ ง่อยเขียว ถุงสีนะครับผม
เอ้ย ไปเช็คไปขาไปขาไปตัวมันต้องตัวล่ะคน พ่อแม่นเขาบอกชื่อเขาจะเชื่อ นะให้ลูกมันไปเลี้ยง ก็จังบ้านนี่ล่ะ
ต่อรองราคากันนะครับตัวนี้นะครับดู ตั้งเอาไว้ห้าหมื่นห้านะครับแม่ลูกนะครับ ผสมแล้วนะครับตัวมีนมแม่นะครับลูกเป็นตัวผู้นะครับ ช็อกโกแลตนะครับผม ห้าหมื่นห้านะครับตัวนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าของหาเงินหา
ตลาดก็ค่อนข้างที่จะเงียบนิดน้อยนะครับพี่น้อง
ตัวเดียว เดี๋ยวนี้ที่ป่วยอยู่ บอกตรงมาได้ยังไง หาร้อยห้าร้อย ว่า ก็ยังหรอไปร้อยลูกใช่ลูก มันเหรอ เอาเลย ที่ลูกเขาเรียกว่าน้องมันหาเอาเลยเว้ยแต่ว่าแต่ว่าเขาบอกขาย
ปล่อยแล้วเนี่ยก็อายตัวนี้ ปล่อยแล้วบ่
เอาเอาเอา
บ่คนไหนร้านไหนล่ะ บ่ อืม
เอาเอาเอาท่านเอาไป ว่าท่านเนี่ย เอาของคนหาร้อยร้อยร้อย
งามเติมอยู่ด้วย
ไอ้พาท่าน
ตัวบักใหญ่นึงเนี่ยตัวบักตัวบักใหญ่เนาะ
ไปอ่ะ ลงเดชตัวเด้อ
นี่นะครับ
โอ้ ท้องลงเดช
นี่นะครับมันจะกำลังจะปิดแล้วล่ะน่าจะน่าจะปิดแล้วล่ะ สุดยอดนะครับผมตอนนี้ โอ้ย งามครับบนจอนครับปิดแล้วก็ทายเบิ้งนะครับเพราะมัน มันงามนะครับพี่น้องอยากให้มาเบิ้งเนาะเพราะว่าตลาดนัดบ้านนั้นที่นะครับ เป็นวัวค่อนข้างที่จะสวยนะครับราคาถูกครับสนใจก็มาดูได้ครับตลาดนัดเปิดทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะครับ สองมือนะครับอาทิตย์หนึ่งสองวันนะครับจันทร์และพฤหัสนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับ แม่ลูกครับสามหมื่นแปดพัน ห้าร้อยนะครับ นี่ครับ เป็นแม่ลูกนะครับแม่ลูกคู่นี้ ลูกก็มาจากเดือนเนี่ย ลูกจากเดือน ลูกสามเดือนเนาะนี่ครับ คู่นี้ครับ สามหมื่นแปดพันห้าครับแม่ลูกนะครับต่อรองได้ส่งฟรีด้วยนะครับผม นี่ครับ เบอร์โทรมายัง ศูนย์แปดห้า สามศูนย์สี่ เจ็ดห้าเก้าสอง นายหอยแจ็คนะครับผู้ใด งัวตัวใหญ่ไปตะกี้เบื้องก่อนนะครับ <laughs> ส่งฟรีนะครับนายหอยแจ็คนะครับ นะครับผมโอ้ยงามนะครับแม่ลูกนะครับ ถือเด้ สามหมื่นกว่าบาทเองนะครับ
เอาแม่ลูกกับปัญหา
งัวไทยกี่นะครับอ้ายขายอะไรเลยก็ ขายอะไรไปเลยตัวนี้ จักบาท
โอ้ราคาห้อง
แม่น
แปด
สองพันแปด
ห้องเลย นั่นนี่อยู่หมองขาย
บอก ราคาขายเท่าไหร่บ่เนี่ย
บ่ทันได้หูโอ้ไหน ผู้เพิ่นซื้อเพิ่นบ่ทันได้ให้อยู่
อืม งัวไทยกี่นะครับนี่ครับ ของเจ้าเบิดบ่นี่น้อยเขารอคะแนนนี่ไหม
แม่น
แม่นงัวกี่เบิดเลยนี่บ่เนี่ยนี่เท่าไหร่ล้านกันตอนนี้
ตัวนี้บ่
แม่น
ตัวนี้แปดพันห้า
แปดพันห้า โอ้แปดพันห้านะครับตัวนี้นะครับ
แปดพันห้านี่ บ่มีหมื่นเด้
แปดพันห้านะครับตัวนี้
แปดพัน
อืม
ไปเฮ็ดเนื้อได้หลาย
งัวกี่
ห่วย มันก็ได้หลายเติบ
งัวไทยกี่ตัวนี้หมื่นสองตัวนี้ก็หมื่นหมื่นหมื่นสองบ่หมื่นสอง
หมื่นสองพัน
แม่หมื่นสองพันแปดเนาะ
ราคาห้อง
ราคาห้อง
ได้อยากไปไปเฮ็ดเนื้อเฮ็ดไปในการ
งัวกี่นะครับเนาะ เขาถามมาเขาถามมาหลายหลายงัวกี่ให้นายเนี่ยนี่ละงัวไข่กี่ครับหนึ่งหมื่นสองตัวนี้เนาะตัวนั้นแปดพันตัวน้ำเหล่านั่นแปดพัน แปดแปดพันเราหางัวกี่มาให้เนี่ย <laughs> ไอ้กันจะเห็นแต่งัวกี่ เตะอยู่จักบาทเตะอยู่เห็นไหม
เนี่ย
<laughs> บอกลูกมันบ่นะ วันนี้ เอามาตัวไอ้มันนี่
คุณมาหก
ตัวตัวนั้นไม่รู้นะ
บ่ของเพิ่น
บอก
เนี่ยแต่ตัว
อืม
แม่อยู่บ้าน ไม่เอาครับ
ตัวนี้ล้างได้กันนะ
ตัวนี้มันอร่อย
ตัวนี้หมื่นห้าร้อยนะครับ
ลุกลุกลุก
งัวกี่
ไปเบิ่งเบิ่งเนี่ย
งัวกี่ไม่แต่งัวกี่แล้วมาแต่งัวกี่
ตัวนี้บอกเลี้ยง มันขายเนื้อเลย ขายเลี้ยง
<laughs> ดึงมันหนึ่งมาขึ้น
ลูกไว้
<laughs> กี่ขานตายเลยครับงัวกี่ครับผม ตามหาดีได้งัวไทยกี่พามาเบิ่งเอาละนี่
มันอร่อย
หมื่นห้าร้อยนะครับงัวไทยกี้นะครับต่ออะไรเนาะโอ้เราหางัวไทยกี่เก่งให้ครับไปเอาไอ้บอกเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
ห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้า
เจ็ดสี่สี่เก้า
เจ็ดสี่สี่เก้าซื้อไอ้
ตัวนี้เบิ่ม
วันนี้เบิ่มเนาะเบอร์เก่าเรานั่นแหละลงถึงลงให้ ใครสนใจก็โทรเข้ามาเด้อเราหางัวให้งัวกี่มาให้ละ ให้เราหาให้นะครับพี่น้อง
เมื่อตัวนั้นไป
โอ้ยงัวกี่ก็เราก็มามาที่แล้วงัวกี่นี่ ที่หามาใส่เนาะ
เออมาสายเดี่ยงนี่งูน้ำนี่
ใส่
ลงไว้เนี่ย
ตัวไหน
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าป่ะ
ผสมโต
ผสมโต
เนี่ย
นี่บ่
เนี่ยสี่เดือนกว่าเลย
นี่บ่โอ้สามหมื่นห้า
สี่เดือนเก้ากว่าหมื่น
นี่บ่สามหมื่นห้าผสมโต
นี่น้อยของพวกคุณ
นี่ครับสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าครับ โอ้ย
ของมันมีบุญนะครับสามหมื่นห้าเบอร์โทรเดิม ลงมาครับ นี่ครับไปเบิ้งเด้อเบอร์โทร
สามปลาใต้ได้
ตามเก่านะครับเบอร์ของพญบุญนะครับสามหมื่นห้า
หาปัญหา
ใช้ตัวไหน ตัวขาวดีป่ะ
เนี่ย
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นห้าพันห้า
ลงแล้ว เมื่อหาปัญหา
หมื่นห้าพันห้าไหวตัวละหมื่นห้าตัวนึงนี่ครับตัวขาวนี่หมื่นห้าพันห้าเนาะ
เนี่ย
ตัวของละตัวของละไอ้สามหมื่นห้า นะครับ
ลงแล้วเรียบร้อย
สมเรียบร้อยนะครับ โทรมาเลยนะครับเดินตามเบอร์โทรที่ลงนะครับ
นี่ก็ได้
ตอนได้ก็สองหมื่นหนึ่งพัน
เนี่ย
แม่ลูก
แม่ลูก ผู้ใดหาสักร้อยนี่
แม่ลูก นี่ครับสองหมื่นหนึ่งพันแม่ลูก มาขายถือแต่ เออขายถือเลยนี่
ราคา
ตะหลวงกับเป็นหมื่น
เนาะ สองหมื่นหนึ่งพันนะครับของ
แม่ก็หมื่น
ปัญญาเบิ่มนะครับตัวนี้ มันมันครับตรงเดียวโทรมาเด้อโทรมาเด้อไปเบอร์โทรไปจากใด อยู่เข้าเบิ่งเลยนะครับอยู่ตลาดนัดวัวบ้านดอนชี่นะครับแมน
งามโทษร้ายบ่ได้ ของมัน
จ่าอดนะครับงามครับงามนี่ครับผมเนาะ โทรได้นะครับด้วยตามเบอร์โทรของไอ้ที่ลงนะครับของ ปัญญาเบิ่มนะครับปัญญาเบิ่มลายอยู่บ้านได้ก่อน
มันไม่ยาว
บ้านน้องยาเนาะปัญญาเบิ่มบ้านน้องยานะครับเนาะ
มันยาวคนงามมันนี่ละ
นี่ครับน้องยาคนงามนะครับ โทรมาได้ครับเด้อพี่น้อง ว่างามครับวันนี้ มันถูกครับวันนี้ว่าถูกราคาถูกหลายแห่งรอมากไม่แต่ว่าถูกนั่น มีแต่หมื่นต้นๆหรือว่าถึงหมื่นก็มีนะว่ากี่เต็มอยู่เนี่ย ถามหาดีแต่ว่ากระโดนว่ากี่มาเบิ่งแล้วล่ะเนี่ยเต็มเลยไปเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับตัวนี้นะครับ ท้าวแสนปง ขายหมื่นเอ็ดนะครับพี่น้องของ เสียเทพนะครับสนใจกะโทรเข้ามาเด้อวัวอยู่คำคังนะครับ สูงร้อย ยี่สิบห้า โดยประมาณนะครับ นี่ครับ
เดี๋ยวโอกาสโอกาสเห็นแค่ว่าเดียวใจมองตัวมันพูดห่างเดียว
ใช่ล่ะ นี่ครับ
มองมันเลย
หมื่นเอ็ดนะครับแม่ตัวนี้ครับพี่น้องสูงร้อยยี่สิบห้าสนใจก็โทรมาได้เนาะ เป็นตัวเถิกเหรอตัวเถิกเลย ว่าตัวเถิกนะครับ หมื่นเอ็ดนะครับ
ขอเบอร์โทรแม่
บ่แพง น่าจะเป็นลักษณะเหมือน หายจากลำปีหรือเปล่า นี่ครับ ขายหมื่นเอ็ดเนาะใครสนใจก็ซื้อไอ้ซื้อไปได้ครับไปเลี้ยงไปขาได้
นี่ว่าเห็นบ่เป็น มันก็ มันค่อยแข็ง
อืม
เบอร์โทรเบอร์ไหน
นี่ครับเป็นตัวผู้เนาะ
โอ้โหใส่เครื่องเงาเครื่องเงา
ขายได้หมดเจ้า
เหมือนมุมนะครับหนึ่งหมื่น หนึ่งพันนะครับตัวนี้เนาะ
วันนี้เฮ้ย ผู้สาว
เป็นตัวผู้นะครับสูงหนึ่งร้อย
แม่ห่างกันที่มาแต่น้ำเยินได้มาหา
ยี่สิบห้าเซนนะครับ
โอ้ยว่ามันสูงภาษาเขา
โดยประมาณนะบวกบวกเนาะเป็นตัวผู้นะครับเนาะ
เว้ยเขาถาม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับ
เบอร์ เบอร์
โอ้ตลาดงัวก็เริ่มจะว่ายนะครับพักหลังครับช่วงนี้นะครับตลาดวัวเริ่ม ยากนะครับขายยากครับวัวก็น้อยนะครับผม ก็เลยขายนะครับแต่ว่ามันก็ งัวหน่อยครับช่วงนี้ แต่ก็ราคาก็ถูกนะครับเพื่อว่าถูกนะครับเนาะ นะครับ สนใจเขาบ้างไหนนะครับเด้อพี่น้อง ตลาดนัดบ้านดอนชี่นะครับสามแยกนานวลนะครับ ทางไปบุญทลิกนะครับมาจากเดชอุดมเนาะจะอยู่ตั้ง สายมือนะครับผมตลาดนัดเปิดทุกวันจันทร์และพฤหัสนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับผม คลิปนี้นะครับก็ มาตลาดงัวพามาเบิ่งตลาด งัวมาเปิดราคา เอาบรรยากาศการซื้อขายนะครับตลาดก็ ค่อนข้างจะเงียบนะครับวันนี้เนาะ ถ้าสนใจครับก็โทรเข้ามาได้นะครับตามเบอร์โทรที่ลงสนใจงวดตัวใดก็ตามที่ลงนะครับผมบางตัวอาจจะปิดไปแล้วนะครับก็สอบถามดูได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ลงครับกับนายห้อยนะครับโทรไปได้เลยครับเด้อพี่น้องเดี๋ยวโทรหาผมเนี่ยผมเป็นของงัวเด้ <laughs> โอเคครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับสำหรับคนที่เข้าดูใหม่ครับก็ฝากกดติดตามมานะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับผม เจอกันครับ อ่าวันจันทร์เดี๋ยวมาใหม่ครับผมโอเค บาย